อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ มากินตำส้มนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้ผัดหมี่ผัดไทย ขนมจีนค่ะ ตำส้มค่ะ แซ่บๆ มาเด้อจ้า มาเด้อ แม่มาแม่ แม่ เอิ้นอีแม่มากินพุ้นละค่ะ เชฟมีแต่คนสวยๆ กุ๊กมีแต่คนสวยๆ มีแต่สาว มีแต่สาวโสดทั้งนั้นเลยนะคะ
สวยๆ เหี่ยวๆ
เอาอันนี้ขนมจีนให้เราจักหน่อย ส้มตำจักหน่อย
มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาส้มมะกอกบ่
บ่เผ็ดดอก
เอาว่าเรากินมักกินเนาะ ต้องเอาส้อมไปให้เรา เขาบ่เอาดอกเนี่ย
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ น้ำกินนำกันค่ะ แซ่บๆ
แม่ว่ากูกินไปบ้างนะ
อะไร
ผัดหมี่
แห้งเตี้ย เอากระเขียบคีบมาดิ
แบ่งแล้วเนี่ย
อ้ายเขาบ่ใส่น้ำตาลแต่
อ๋อ แบ่งไว้
อันใด
อยู่ซื่อๆ อยู่
จักแล้ว เอาโอ้ย เชียงมาดู แล้วเชียงมาให้เครื่องปรุงมา
จักแล้ว ให้มันเทลงนำกันนี่แหละ
อิหยัง
เครื่องปรุงอะ
เครื่องปรุงอะไรคะ
เออ กิน กิน กินโลด กินโลด หมดแล้ว ที่นั่นเลย
กินโลด ตำส้มหนูคือหลายแท้ กินบ่
เออ แบ่งนะคะ อุ๊ย แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มันก็สาวโสด
สาวโสดทั้งสดและไม่สด
ขนมเส้นเด้ ขนมจีน
ผัดหมี่ ขนมจีน
อ่ะ จักแล้ว คือจะถามโทร คือว่ากับพ่อใหญ่หมี พ่อใหญ่หมีโทรถามเบิ่งอีก
พ่อใหญ่หมีไปนานแล้ว แล้วถึงหน้าเห็นที่รถอันปิ้งแล้วไป
ไปเฮ็ดหยังอะ
แล้วเห็นพวกไม้เอียงไป คือไม้ยูคาน่ะ มันเอาไปเฮ็ดหยังนาเนี่ย
บ่โอเคหรือ
มี
ว่าเรื่องกิน ว่าเรื่องกินฮะ แซ่บเลย
ไปตัดหญ้าให้มึง
อุ๊ย น่าอร่อยจัง
คันเขาตัดมามันที่เท่าทิ่ม ตัดแล้วมันก็โป่งไม้มันก็งาม
ทอดชะอม
ว่าตอนแรกว่าที่ซื้อส้มตำนำอีแม่มแล้วคันซื้อไปตักที่บ่อิ่มกันอีก
แม่ม
แม่ซื้อมันอีแม่มลูกเจ๊เจ๊ก
น่ะลงมา
เขาไม่ได้ตำยากอะ
ละดีแล้ว ตำก็ดี
กินหน้าแซ่บหลายเพิ่นที่อยากนำเด้อ
มาแล้วค่ะ
เพิ่นที่อยากนำเด้อ
คนมันยังอยากเบิ่งเนาะ
มาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ
คือขนมเส้นข้างคืนเนาะ
ขนมเส้นบ่ปานใด
ขนมเส้นข้างคืน
อืม อืม
ขนมอีแขกน่ะมันจังเส้นดีนะขี
อันนี้ซื้อใส่อันค่ะ
ซื้อหน้าโรงงานซื้อของลูกอีหวันนั่นแหละ
ใช่เลย
อีหวันขายลอตเตอรี่ บักลูกเขยมันก็ขยันขยัน
อืม
จังเลย
เอาเรื่องกิน อย่าเว้าเรื่องเพิ่น
อันนี้อร่อย
อืม
อันนั้นอร่อย
ฝีมือเราเองจะไม่อร่อยได้ยังไงเนาะ
อืมใช่
เป็นลูกน้อง
ยายอุ้มจ้ะ มายายอุ้ม มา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 เร็วเร็ว
แม่อื่นยากเนาะ โทรไปเนี่ยบ่ค่อยรับสายดอกเด้น่ะโทรศัพท์อยู่กับหลานน่ะ
ร้านเด่น
เอาเก้าอี้มานั่ง
เอาไปแบ่งไปกินถึงบ้านเลยครับ
เจ้าโอ้จ้ะ
ของผู้ใดนะ
อาจารย์จะไปนั่งในห้องแอร์
เจ๊ อาช่อนครับ ขอบคุณครับ
โอเค
อีหยัง
เออ เข้าท่า
มา เดี๋ยวมาละ
เข้าท่าเลย
ไอ้ช่วยไปยังมื้อนะ
ไอ้ช่วยไปนาพุ้นละ ชวนไปลำผักบ่ไป
ไอ้ช่วยชวนไป
มีเรื่องเฮ็ด
มื้อใดว่างๆ มา ฟันต้นนี่เห็นไหมนะ
เออ ที่เอาว่าง
น่ะ ต้นหมากอีหุ่มน่ะ
ไอ้นั่งไหน ก็ไปนั่งข้างพี่พรรณีป่ะ
มา มา เอาเก้าอี้มายายอุ้ม
พอแล้ว ยายกินหมด ยายกินให้หมด
ยายกินข้าว
นึกว่ามันไปบ้านพี่ยายลีอะ
บ่หมดก็วางไว้หั่นละ เดี๋ยวเณรน้อยที่ฉัน
เอาก็ได้ เอา จ้างพอ แซ่บๆ
เขาน้อยก็เลยบ่มีความหมายเนาะ
แม่กินหมูกินเด้อ อยู่วัดวันที่ 8
บาย งานอยู่วัด
ไอ้เลี้ยง
ถือลอตเตอรี่
มื้อนี้จิตรวจลอตเตอรี่ ตรวจแล้วบ่ถืก
เข้าพรรษามื้อใด
ได้ขี้คร้านตรวจต่ออีก
มื้อใดเพิ่นประกาศ
มื้อใดมีเพิ่นใช้ดิ อ๋อ อยากรู้ว่ามื้อใดเข้าพรรษากับมื้อวันที่ 8 ตอนบ่ายก็ไปฟังกันดูเนาะ
หน่อยกว่าแม่เฮ็ดเนาะ แม่เฮ็ดได้หลายกว่า มันมีนะ
ไปลาดไปอยู่ดิ
มีลูกครับ ไอ้นั่นไปเฮ็ดไอ้นั่น เล็ก
ยังใส่ไปอยู่
น่ะ อ๋อ เขาไปทำกับข้าวศูนย์เด็กเล็ก
หลายคน
เอาไหม
แกงกะทิ
เออเนี่ย ขนมเส้นเนี่ย อร่อยเนี่ย เส้นเหนียวดี ไม่เหมือนอันนั้น อันนั้นเส้นมันผุยผุย
มาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ
เนี่ยเส้นอร่อย เนี่ยทั้งข้าวทั้งขนมเส้นทั้งผัดหมี่ ไม่กินอันไหนไปเลยนะ
อาหารเกิดเด้อ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างลำคือล้างมือข้าเดียว